ขายกิจการรีสอร์ทเมืองชลบุรีค่ะ เนื้อที่ขนาด 2 ไร่เต็มค่ะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างบ้านพัก 17 หลังค่ะ เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบทุกห้องเลยนะคะ
ว่า
ปัจจุบันยังดำเนินกิจการอยู่นะคะ เนื่องจากมีฐานลูกค้าประจำแล้วก็ละแวกใกล้เคียงแถวนี้นะคะ ยังไม่มีรีสอร์ทที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยละค่ะ ก็จะสามารถรองรับลูกค้าได้เยอะทีเดียวเลยนะคะ สถานที่ใกล้เคียงของรีสอร์ทนี้นะคะ อยู่ใกล้วัดป่าอัมพวันค่ะ แล้วก็ใกล้วัดป่าวชิรบรรพตใกล้โรงเรียนวุฒิวิทยา2แล้วก็ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์สาย7กรุงเทพชลบุรีค่ะเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าครบทุกห้องเลยนะคะ และรีสอร์ทแต่ละหลังนะคะ ก็จะมีที่จอดรถพร้อมเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหาทรัพย์เพื่อการลงทุนนะคะ ลองสอบถามปุ๋ยเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโด ที่ดินโกดัง โรงงาน ปั๊มน้ำมัน รีสอร์ทหอพัก และอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทเลยค่ะเพื่อปุ๋ยมีทรัพย์อยู่ในมือ แล้วก็นำเสนอคุณลูกค้า และตรงโจทย์ความต้องการของคุณลูกค้านะคะ สนใจจะลงทุนอสังหาประเภทไหน ลองสอบถามปุ๋ยเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ ปุ๋ยมีทรัพย์สวยๆนำเสนอให้นะคะ ปรึกษาฟรียินดีให้บริการทรัพย์ของปุ๋ยนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ปุ๋ยเต้ยอสังหาริมทรัพย์จังหวัดชลบุรี ยินดีให้บริการนะคะ บูรพาอีสเทิร์นพร็อพเพอร์ตี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย